ค่ะวันนี้พวกเรา ชาวบางน้ำเปรี้ยวนะคะ ซึ่งยืนอยู่ทางด้านหลังไหน ชาวบางน้ำเปรี้ยวยกมือกันหน่อยแล้ว ใจสู้เนาะสำหรับที่จะใช้นวัตกรรมใหม่ของเกษตรเซนที่พาพวกเรามาได้เรียนรู้กับนวัตกรรมตัวใหม่ของเรา และวิธีการใช้ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ ซึ่งเกิดขึ้นจากคุณนวย ได้รับประสบการณ์ในการใช้ครั้งแรก ที่
ประจิน
ปราจีนบุรีนะคะ และปรากฏว่ามันมีข้อขัดข้องบางประการ ก็เลยนำมาใช้อีกครั้งหนึ่งที่นาผืนนี้ที่ตรงนี้คือบางน้ำเปรี้ยว คุณนวยใช้วิธีการ หยอด
หยด
หยดอ่าใช้วิธีการหยดลงไปหยดอย่างไรคะ เริ่มแรกคือนำแผ่นดินทองมา
แผ่นดินทองเทใส่ถัง
เทหมดถังเลยใช่ไหมคะหนึ่งแกลลอนเลย
หมด
ท่านผู้ชมคะ หนึ่งแกลลอนนี้คุณนวยใช้ได้กี่ไร่คะ
เก้า เก้าไร่
ประมาณเก้าถึงสิบไร่ได้เก้าถึงสิบไร่นะคะ
สิบ
ในหนึ่งแกลลอนนี้ค่ะ กระบวนการของมันก็คือวันนี้ตอนนี้
เทใส่แล้วเราก็หยด
อ๋อต้องเปิดจุกก๊อกตรงนี้หยดไป
เปิดเปิดให้หยด เปิดเปิดเปิดให้หยด
ขณะที่หยดเนี่ย เครื่องไถนาเล็กเนี้ย
ไม่ไป
จะต้องเดินเครื่องไปเรื่อยๆถูกต้องไหมคะ แล้วพอมันหยดลงไปแล้วมันมันจะกระจายได้อย่างไรคะ
เนี่ยเปิด
อ๋อมันมีคลื่นคลื่นรถ
คลื่นของของน้ำ
ของน้ำเนี่ย
ที่ถูกกระทบจากรถไถนาเล็กนี้ทำให้เกิดคลื่นแล้วก็ตี
เดี๋ยวเวลาวิ่งรถเนี่ยมันจะมีคลื่น มันขยายหมดขยายเต็มพื้น
อืม
ที่เรา
นี่ก็คือนวัตกรรมใหม่วิธีการแบบใหม่ที่คุณหน่วยได้ประสบ ปัญหามาระดับหนึ่งแล้วก็มาเปลี่ยนวิธีการนะคะซึ่งเราก็
เราไม่ต้องฉีดไงไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
อ๋อประหยัด
ประหยัด
เงินในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะวันนี้เกษตรเซนหรือกรีนเซนของเราก็ได้แง่คิดวิธีการอีกรูปแบบหนึ่งนะคะค่ะ
ใส่น้ำยาหมดแล้วมั้ง
ไปตัวไปตัว
หน่วยซึ่งจริงๆแล้วไอ้รถไถเล็กเนี้ยมันต้องทำหน้าที่ ทำหน้า นี่อะไรเลย ไถแปลอยู่แล้ว อันนี้เราทีเนี้ยเข้าไปลอยลอยต่อ ค่ะท่านผู้ชม มาต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่นะคะที่เราได้ใช้แผ่นดินทองในรูปแบบใหม่ ขอขยายความนิดนึงนะคะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยคุณหน่วย หรือคุณจิราภาอึ่งแดงนะคะซึ่งเป็นเจ้าของผืนนาที่บางน้ำเปรี้ยวพร้อมคุณสามีก็คือคุณจำเนียน อึ่งแดงนะคะได้มาดูแลพวกเราที่เป็นทีมงานจากเกษตรเซนวันนี้นะคะว่าเริ่มต้นเนี่ยได้ใช้แผ่นดินทองในรูปแบบเดิมก็คือใช้หัวฉีดลงพื้นนา ปรากฏว่ามันมีปัญหาอยู่ระดับหนึ่งเป็นปัญหาอะไรจึงได้มาใช้วิธี หยดค่ะ
ก็ หยดมันลดต้นทุนเยอะค่ะ
ลดต้นทุนยังไงคะ
คือแบบเราไม่ต้องไปฉีด เปลืองน้ำมันอะไรเงี้ยเราไม่ต้อง
อ่าหนึ่งเราต้องจ้างเขาฉีดคนงานนะคะท่านผู้ชมคะเป็นการลดต้นทุนนี่เป็นแนวคิดใหม่นะถือว่าเป็นนวัตกรรมทางความคิดที่เกิดขึ้นกับคุณหน่วยหรือคุณจิรภานะคะเพราะการฉีดพ่นจะต้องหนึ่งจ้างคนงานเสียค่าแรงนะคะ
คนงานจ้าง ค่าแรง
กับสองเสียค่าน้ำมันที่ต้องเติม วันนี้เขาเรียกว่าสองเด้ง คือกระบวนการที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เราเรียกว่า
หยด
หยดและไถ
หยดตามเครื่องตามรถไถ
ไถ ไถอะไรคะช่วงนี้คือเรียก
ไถไถแปร
อ่าเป็นกระบวนการไถแปล ซึ่งไถแปลโดยปกติดั้งเดิมเนี่ยก็คือไถแปลตามปกติไม่ได้ใช้แผ่นดินทองเข้ามาช่วยย่อยสลายต่อซังข้าววันนี้นำกระบวนการแผ่นดินทองเทใส่ในถังแล้วถังนั้นก็เจาะก๊อก เพื่อให้น้ำหมักแผ่นดินทองจุลินทรีย์แผ่นดินทองของเราเนี่ยไหลหยดลงไปขณะที่เดินเครื่องไถแปลอ่ะทีนี้เมื่อกี้ลองคุยกันขณะที่เดินมาก็คุยกันว่าถ้าเราใช้ก๊อกที่ไม่มีหัวกรองเนี่ย หมายความว่าเราต้องเติมน้ำลงไปละ
ผสมผสมน้ำเปล่า
ใช่ไหม ผสมน้ำเปล่าเพื่อให้แผ่นดินทองมีความเข้มข้นน้อยลงแล้วจะได้ไหลได้คล่องขึ้น
หยดให้เยอะขึ้น
นะ หยดได้เยอะขึ้นนะคะนี่คือนวัตกรรมใหม่แนวคิดใหม่ผสมผสานนี่เกิดจากแนวความคิดที่เป็นคนละเอียดแล้วก็รอบคอบจึงได้กระบวนการใหม่สำหรับเกษตรเซนประทับใจอย่างไรลองลองเล่าแล้วถึงได้มาใช้รอบสองที่บางน้ำเปรี้ยวเนี่ยค่ะ
มันก็ดีอะค่ะมัน หญ้าต้นเล็กๆเนี่ยคือเคยขึ้นหญ้าดอนแมวหญ้าอะไรพวกเนี้ย มันก็จะไม่มี
ค่ะ
ค่ะมันจะมีหญ้าแค่เราหญ้าใหญ่ๆอะคือหญ้าป้องคอมมิวนิสต์อะไรพวกเนี้ยเรายังเอาไม่อยู่
ยังเพราะเขาเป็นหัวดื้อแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าไอ้ตัวหัวดื้อเนี่ยจะทำอย่างไรต่อไปแต่ความประทับใจระดับหนึ่งคือไอ้หญ้าน้อยๆหมดไปละแล้วพูดถึงตัวจุลินทรีย์แผ่นดินทองเนี่ยมันช่วยเรื่องของตอซังข้าวยังไง
มันก็ย่อยหมดนะดินจะฟู
อืมอันที่เราใช้แผ่นดินทองแล้ว มันช่วยปรับหน้าดินซึ่งมีความแน่น ความแน่นเกิดจากอะไร และเมื่อใช้แผ่นดินทองแล้วเนี่ยจะทำให้เกิดออกซิเจนทำให้ดินของเราร่วนซุยผู้ชมคะในเรื่องของการใช้จุลินทรีย์แผ่นดินทองเนี่ยก็ยังมีในเรื่องของการลดละเลิกนะ หมายความว่าไม่ว่าจะเป็นข้าวดีดข้าวเด้งหรือหญ้าบางชนิดเช่นหญ้าคอมมิวนิสต์หรือหญ้าปล้องเนี่ยมันจะต้องลดลงไปไม่ได้หมายความว่าใช้ครั้งแรกแล้ว มันจะหมดสิ้นไปนะคะ ซึ่ง คุณหน่วยแล้วก็คุณจำเนียนเนี่ยได้ประสบปัญหามาแล้ว ได้ทดลองใช้แผ่นดินทองแล้วก็ปรากฏว่าหญ้าเล็กๆน้อยๆนี่ย่อยสลายหมดเลย ประทับใจมากระดับหนึ่งนะ แต่สิ่งที่ต้องการก็คือว่ามันยังเหลือข้าว เหลือหญ้าปล้องกับ หญ้าคอมมิวนิสต์
คอมมิวนิสต์
อ่าตอนนี้วันนี้ เราจะแก้ปัญหาตรงนี้อย่างไร
ก็เราก็จะหมักให้นาน
ตามกัน อ่าท่านผู้ชม
หนักให้นานกว่าเก่า
จะหนักให้นานขึ้นเป็น
สองอาทิตย์คือครึ่งเดือน
เป็นสองอาทิตย์ ซึ่งตามตามตำรานะเขาเรียกว่าตามตำราแผ่นดินทองที่อยู่ใน แกลลอนที่อธิบายวิธีใช้ไว้เนี่ยก็บอกว่าประมาณหนึ่งสัปดาห์ นั่นหมายความว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่มีปัญหาอุปสรรคที่มีข้าวดีดข้าวเด้ง แล้วก็หญ้าทั้งสองชนิดนะคะ แต่วันนี้ของคุณหน่วยและนาข้าวของคุณจำเนียนยังมีข้าวดีดข้าวเด้งและยังมีหญ้าสองพันก็คือคอมมิวนิสต์กับหญ้าปล้องอยู่จะหมักสิบห้าวัน
ยับปล้อง
ในโอกาสนี้นะอาจารย์ได้รับความรู้มาจากพื้นที่ อำเภอท่าวุ้ง ซึ่งเป็นญาติของทางพันโทสมศักดิ์ศิลปศรเขาได้มีวิธีการที่จะจัดการกับข้าวดีดข้าวเด้ง แล้วก็หญ้าพันธุ์ที่ยากๆเนี้ยอย่างไร ก็ต้องขอแนะนำท่านพันโทสมศักดิ์ศิลปศรค่ะ
การกำจัด วัชพืช ที่ดื้อ แล้วก็แข็งแรง ให้สลายไปนั้น มีอีกวิธีการหนึ่งซึ่ง ชาวนาหรือว่าชาวไร่แต่โบราณนั้นได้ปฏิบัติกันมาก็คือ การไถดะ เพื่อตากวัชพืชนั้น ให้ผึ่งแดดและก็ เกิดการ ไหม้เกรียม แล้วก็ผุ สลายไป โดยการไถอาจจะเป็นสองครั้งก็ได้หรือครั้งหนึ่งก็ได้ที่เรียกว่าไถดะนี้ก่อนที่จะหมักแผ่นดินทอง ก็จะทำให้ หญ้าหรือวัชพืชที่ดื้อ เหล่านั้น ได้ มีสีน้ำตาลแห้งไปผุไปจะได้ย่อยสลายง่ายขึ้นด้วยการหมักแผ่นดินทอง
ไอ้ไอ้นี่เป็นแนวคิดนะ ที่ที่ทั่วโลกเขาเคยปฏิบัติ พืชทุกชนิดถ้ามันปลูกเป็นแถวเป็นแนวเนี่ย อากาศที่มัน ล่องลอยอยู่ทั่วไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสาร เสริมอาหารก็ดี หรือตัวแสงแดดก็ดี ชาวนาบางคนบอกโอ๊ยแดดสบายแต่มันไม่ถึงรากมันไม่ถึงโคนมันไม่ถึงอะไรเงี้ย บางทีคาร์บอนไดออกไซด์ก็ดีออกซิเจนก็ดีหรือไนโตรเจนก็ดี หรือแม้แต่แสงแดดก็ดี มันมันจะทำให้ พืชเจริญเติบโตได้ดี ผมผมให้เขาคิดว่า ถ้าหากว่าจะทดลองดูนะในในคราวต่อไป ลองใช้วิธีหยอด มันมีเครื่องหยอดราคาถูกๆมากเท่าที่ผมสอบถามพรรคพวกที่ใช้ ราคาประมาณสัก สี่หมื่นห้าพัน นี่แหละ อยู่ระหว่าง สามหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่นห้าพัน บาท พ่วงกับรถไถเดินตามหยอดได้ครั้งละหกถึงแปดแถว วันหนึ่งนี่ วันหนึ่งจะสามารถหยอดได้สองคนผัวเมีย ผัวขี่ เมียเมียโรยเนี่ยเมียใช้เติมเข้าไปเนี่ยในในในกล่องนะ วันละสามสิบไร่ ต้นทุนต่ำมาก แล้วมันจะเป็นแถวเป็นแนวเหมือนตามหมากรุกเนี่ยเหมือนตามหมากรุกนี่แหละ นะเป็นแถวเป็นแนวไป แสงแดดส่องลงไปถึงนาผืนน้ำหรือขืนโคนต้นข้าว สองการกำจัด ศัตรูพืชเช่นข้าวดีดข้าวเด้งหรือหญ้าวัชพืชอื่น มันสามารถทำได้ เมื่อกี้วันบอกว่าสุดท้ายเราต้องใช้มือนี่แหละมือก็จำเป็นต้องใช้ แต่มันมีเครื่องเครื่องมือสำหรับการ ถอนหญ้าโดยใช้คนเนี่ยดันไปตามร่อง นะตามร่องเนี่ย
วันนี้ใช้วิธีหว่านแต่วันหน้าจะใช้วิธีหยอดอย่างที่ผู้กองธวัชชัยได้แนะนำไว้นะคะ
หวาน
เมื่อทำการ หว่านเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือต้นข้าวก็เจริญเติบโต ในรอบเดือนแรก ฉีดพ่นนางพญาทับทิมพร้อมกับไคโตซานนาข้าว ในรอบเดือนที่สองที่สามและ ที่สี่ ใช้นางพญาทับทิมหนึ่งแคปซูล กับไคโตซานนาข้าว ยี่สิบซีซีผสมน้ำหนึ่งเป้ฉีดได้หนึ่งไร่ทำอย่างนี้เสมอกันทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนและทุกไร่ทุกนานะคะ จากนั้นช่วง ออกหางปลาทูเราจะมีผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งซึ่งเรียกว่าซูเปอร์ไรท์นำมาฉีดพ่นผสมกับน้ำฉีดสิบวันต่อหนึ่งครั้ง ประมาณสามครั้งข้าวก็จะออกรวงเสร็จเรียบร้อยก็ฉีดถึงสามครั้งก็จะทำให้เมล็ดพันธุ์ข้าวยาวสุดรวงเม็ดแต่งเม็ดตึงเม็ดใสเม็ดแกร่งเม็ดไม่เปราะนี่คือผลิตภัณฑ์ของเซเนเวิร์ที่จะเสริมเข้าไปและอีกตัวหนึ่งค่ะที่เราพูดกันเมื่อสักครู่นะคะก็คือ ซูเปอร์นาโนอาหารเสริมพืชเข้มข้นเราเรียกย่อๆว่านาโนเข้มข้นหรือเรียกภาษาสะดวกปากกันก็คือว่า ข้าวเหนียว เมื่อเรานำมาใส่ทุกครั้งที่มีการใช้แชมเปี้ยนนาโนนางพญาทับทิมและไคโตซานนาข้าวใส่ไปประมาณ สามถึงห้า หยดหรือสิบหยดแล้วแต่นาข้าวของแต่ละพื้นที่นะคะจะช่วยทำให้ข้าวสวยตลอดเวลาแค่นี้ค่ะก็จะทำให้เราได้ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตชีวิตปลอดภัยได้ข้าวมากหลายค่ะ